สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องของเซลล์กัลวานิกค่ะ ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่งในบทเคมีไฟฟ้าในวิชาเคมีทั่วไปนะคะ พอเราพูดถึงเซลล์กัลวานิกค่ะ ก็คือเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ และในเซลล์กัลวานิกนั้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานเคมีหรือปฏิกิริยาเคมีเป็นไฟฟ้านะคะ เนื่องจากมีการไหลของอิเล็กตรอนค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์ไปต่อนะคะ เราจะสามารถวัดศักย์ไฟฟ้าออกมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเซลล์กัลวานิกเราจะเรียกว่า voltaic cell นะคะ ก็คือเป็นเซลล์ที่เกิดโวลต์ขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะก็คือเซลล์กัลวานิกเนี่ยเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีค่ะที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะแบบ spontaneous แบบ spontaneous หมายความว่ามันสามารถเกิดได้เองได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องให้กระแสไฟฟ้าจากภายนอกนะคะ แล้วก็มีการถ่ายเทอิเล็กตรอนนะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นการนำ ชิ้นโลหะสังกะสีค่ะ จุ่มลงใน สารละลายที่มี copper ion สีฟ้าๆนะคะ เราจะพบว่าพอเราจุ่มลงไปนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตเห็นตะกอนสีดำๆแบบนี้นะคะ มาเกาะอยู่ที่ โลหะซิงค์นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราสังเกตสีของสารละลายเห็นไหมคะ สีฟ้าของสารละลายก็จะจางลง นะคะ แสดงว่าปฏิกิริยาเคมีมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นนะคะ เราจะพบว่า ในนี้เนี่ยนะคะเกิดเซลล์กัลวานิก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีปฏิกิริยารีดอกซ์เกิดขึ้นนะคะ แบบเกิดได้เองเลยนะคะ ที่เขาเรียกว่า spontaneous redox นะคะ โดยที่ปฏิกิริยารีดอกซ์นั้นเนี่ยเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอนนะคะ โดยที่โลหะซิงค์นะคะเขาจะให้อิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็ กลายเป็นซิงค์ไอออนนะคะ อิเล็กตรอนที่ให้ก็คือให้2อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราจะถือได้ว่าโลหะซิงค์เนี่ยเป็นสาร reduce นะคะ ส่วนตัวที่มารับอิเล็กตรอนค่ะก็คือ copper ion นะคะไอสารละลายสีฟ้าๆนี่แหละ copper ion เขาก็จะมารับอิเล็กตรอนที่โลหะซิงค์ให้ออกมานะคะ พอรับอิเล็กตรอนมาแล้วค่ะ เขาก็จะกลายเป็นโลหะ copper นะคะ โลหะ copper ที่เราเห็นเป็นตะกอนไปเกาะเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเป็นตะกอนไปเกาะอยู่ที่โลหะซิงค์นั่นก็คือโลหะ copper นะคะ เพราะฉะนั้นเราถือว่า copper ion ค่ะทำหน้าที่เป็นสารออกซิไดซ์นะคะ เมื่อเรารวม 2 ปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกันค่ะ oxidation กับ reduction นะคะ เราก็ได้ปฏิกิริยา redox ค่ะ ซึ่งปฏิกิริยา redox นี้ก็คือซิงค์โลหะซิงค์นะคะทำปฏิกิริยากับ copper ion ค่ะ ได้เป็นซิงค์ไอออนแล้วก็ copper นะคะเพราะฉะนั้นจากปฏิกิริยาค่ะเราจะสังเกตได้ว่า 1. โลหะ zinc เนี่ยถูกการกัดกร่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า zinc โลหะ zinc นะคะ กัดกร่อนออกไปกลายเป็น zinc ไอออนนะคะ 2. ตะกอนที่เราเห็นค่ะเป็นตะกอนของโลหะ copper มาเกาะที่แท่ง zinc นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า copper ไอออนเขารับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นโลหะ copper เราก็เลยรู้ว่าไอ้ก้อนดำๆที่มาเกาะนั่นคือโลหะ copper นะคะ 3. สิ่งที่เราสังเกตค่ะก็คือสารละลายมีสีฟ้าจางลงซึ่งสีฟ้านั้นมาจาก copper ไอออนนะคะ จากปฏิกิริยารีดอกซ์เราจะพบว่า copper ไอออนเป็นสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นมันจะถูกใช้ไปเรื่อยๆนึกออกไหมคะทำให้ปริมาณของ copper ไอออนมันลดลงสีฟ้ามันก็เลยจางลงอันนี้ที่เราสังเกต นะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์กัลวานิกในลักษณะแบบนี้ค่ะเราจะสังเกตว่าปฏิกิริยารีดอกซ์เกิดขึ้นจริงๆอิเล็กตรอนมีการถ่ายเทจริงเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเห็นการไหลของอิเล็กตรอนได้เพราะว่าอิเล็กตรอนมันไหล มันให้แล้วมันก็รับไปเลยโดยตรงเรามองเห็นไม่ได้นะคะ สำหรับเซลล์กัลวานิกนะคะที่มี liquid junction นะคะเป็นลักษณะของเซลล์กัลวานิกที่เราแยก2ครึ่งเซลล์ออกจากกันนะคะโดยที่เราเชื่อมระหว่าง2ครึ่งเซลล์นั้นนะคะผ่านสะพานเกลือหรือแผ่นพรุนนะคะยกตัวอย่างในภาพนี้นะคะเราแยกครึ่งเซลล์ zinc ครึ่งเซลล์สังกะสี และก็ครึ่งเซลล์ copper ออกจากกันนะคะคำว่าครึ่งเซลล์สังกะสีก็หมายความว่าเป็น โลหะสังกะสีนะคะจุ่มอยู่ในสารละลายที่มีสังกะสีไอออนนะคะ ส่วนครึ่งเซลล์ copper ก็จะหมายถึงโลหะ copper นะคะจุ่มอยู่ใน copper ไอออนนะคะเพราะฉะนั้นเราแยก2ครึ่งเซลล์นี้ออกจากกันเลยแต่เราเชื่อมเขาด้วยทางเดินของไอออนก็คือในที่นี้ก็คือสะพานเกลือ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราต่อครบวงจรค่ะแล้วเราเอาโวลต์มิเตอร์หรือ หลอดไฟไปติดนะคะเราก็จะเห็นโวลต์มิเตอร์มีการเคลื่อนที่นะคะก็คือสามารถอ่านค่าได้นะคะหรือถ้าเป็นหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟก็จะติดไฟนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะของการไหลของอิเล็กตรอนที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ ในกรณีที่ครึ่งเซลล์ทั้งสองค่ะอยู่ในภาชนะเดียวกันนะคะแต่เราต้องการแยกครึ่งเซลล์เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีใช้แผ่นพรุนค่ะนะคะเป็นการแยก2ครึ่งเซลล์ออกจากกันนะคะโดยที่แผ่นพรุนนี้ยังคงให้ไอออนเนี่ยมันไหลผ่านไปมาได้อยู่นะคะอันนี้เป็นลักษณะของกัลวานิกเซลล์ที่มี liquid junction นะคะทำให้เราสามารถเห็นการไหลของอิเล็กตรอนได้ คราวนี้เรามาพิจารณาครึ่งเซลล์นี้เซลล์กัลวานิกอันนี้นะคะเป็นเซลล์กัลวานิกที่ต่อระหว่างครึ่งเซลล์ zinc นะคะเมื่อกี้กูอธิบายแล้วครึ่งเซลล์ zinc ก็คือโลหะสังกะสีค่ะจุ่มอยู่ในสังกะสีไอออนนะคะ ต่อกับครึ่งเซลล์ copper ค่ะก็คือโลหะ copper นะคะจุ่มอยู่ใน copper ไอออนนะคะจากนั้นเราก็ ต่อสะพานเกลือนะคะสะพานเกลือเข้าไป คร่อมระหว่างไอออนทั้งสองนะคะแล้วก็ต่อสายไฟ นะคะเชื่อมระหว่างโลหะทั้งสอง นะคะแล้วเราก็ใส่โวลต์มิเตอร์เข้าไป สังเกตครึ่งสองครึ่งเซลล์นี้เวลาต่อกันนะคะอิเล็กตรอนเนี่ยเขาจะไหลจากครึ่งเซลล์ zinc สังเกตนะคะครึ่งเซลล์ zinc ไปยังครึ่งเซลล์ copper นะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่าครึ่งเซลล์ zinc เนี่ยนะคะเป็นครึ่งเซลล์ที่อิเล็กตรอนไหลออกไปนะคะเป็นครึ่งเซลล์ที่มีการให้อิเล็กตรอนออกไป ให้อิเล็กตรอนออกไปนะคะเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดออกซิเดชันนะคะเราเรียกครึ่งเซลล์นี้ว่าเป็นขั้ว แอโนดนะคะเป็นขั้วแอโนดนะคะแล้วเราจะถือเขาว่าเขาเป็นขั้วลบเพราะว่าอิเล็กตรอนเขาไหลออกไป นะคะ เมื่อเราเขียนปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะเราก็จะพบว่าโลหะ zinc ค่ะเขาจะทำปฏิกิริยาให้อิเล็กตรอนนะคะกลายเป็น zinc ไอออนค่ะ ก็เป็น reducing agent นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสังเกตที่โลหะ zinc ก็คืออะไรคะก็คือโลหะ zinc จะถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า zinc เขาก็จะให้อิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็น zinc ไอออนละลายออกมานะคะ เรามาดูฝั่ง copper กันบ้างนะคะ copper ฝั่ง copper ค่ะสังเกตว่าอิเล็กตรอนไหลเข้ามาอิเล็กตรอนไหลเข้ามาแสดงว่าฝั่ง copper เนี่ยเขาจะรับอิเล็กตรอนนะคะซึ่งสารที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนหรือ oxidizing agent ก็คือตัว copper ion นะก็คือ copper ion นะคะรับอิเล็กตรอนเข้ามาค่ะก็กลายเป็นโลหะ copper นะคะเพราะฉะนั้นโลหะ copper เนี่ยเขาก็จะมาเกาะอยู่ที่ แท่ง copper นี้ โอเคไหมคะ ซึ่งฝั่งที่เกิดปฏิกิริยา reduction นะคะเราจะเรียกว่าขั้วแคโทดนะคะและเราระบุว่าเป็นขั้วบวกเพราะว่าอิเล็กตรอนเขาไหลเข้ามา โอเคนะคะ ปฏิกิริยานี้ค่ะเมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะคะสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือ 1. โลหะ zinc จะกัดกร่อนก็เหมือนเดิมนะคะโลหะ zinc จะกัดกร่อนเพราะว่า zinc ละลายออกมากลายเป็น zinc ไอออนนะคะ 2. เราจะพบว่ามีตะกอน copper ค่ะมาเกาะที่แท่งอันนี้แก้ให้ครูนะคะตรงนี้ต้องมาเกาะที่แท่ง copper เพราะว่าตอนนี้เราแยกครึ่งเซลล์แล้วนะคะตะกอน copper นะคะรับอิเล็กตรอน copper ไอออนรับอิเล็กตรอนแล้วก็มาเกาะที่โลหะ copper นะคะและแน่นอนเมื่อตั้งปฏิกิริยาทิ้งไว้นานๆค่ะสารละลายจะมีสีฟ้าจางลงนะคะสารละลายของฝั่ง copper ion จะมีสีฟ้าจางลงเนื่องจากปริมาณของ copper เขาถูกใช้ไปเรื่อยๆนะคะสีก็จะจางลงค่ะ เมื่อเรารวมปฏิกิริยาออกซิเดชันกับ reduction เข้าด้วยกันนะคะเราก็จะได้ปฏิกิริยารีดอกซ์ตามนี้เลยค่ะ สำหรับเซลล์กัลวานิกนะคะที่สร้างจากครึ่งเซลล์ zinc และครึ่งเซลล์ copper ค่ะเขาจะมีชื่อเรียกเฉพาะว่าเป็น Daniell cell นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือลักษณะของ Daniell cell นั่นเองค่ะ ก่อนจะไปต่อนะคะครูอยากให้โฟกัสตรงสะพานเกลือนิดหนึ่งนะคะอย่างที่บอกสะพานเกลือเนี่ยเป็นท่อรูปตัว U นะคะคร่อมระหว่างสารละลายทั้งสองนะคะแล้วในสะพานเกลือเนี่ยก็คือจะมีเกลือซึ่งแต่งตัวเป็นไอออนบวกและไอออนลบนะคะตรงนี้ครูอยากให้คุณโฟกัสการเคลื่อนที่ของไอออนในสะพานเกลือนะคะ จากภาพเราจะพบว่าไอออนบวกของสะพานเกลือนะคะไอออนบวกในสะพานเกลือเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ไปทางฝั่ง ขวา นะคะก็คือฝั่งของ reduction เพราะอะไร เพราะว่ามันจะต้องชดเชยประจุบวกของ copper ion ที่ถูกใช้ไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอ copper ion ถูกใช้ไปเรื่อยๆค่ะไอออนบวกเขาก็จะเริ่มหมดถูกไหมเริ่มน้อยลงนะคะโซเดียมไอออนก็จะเคลื่อนที่ไปทางนี้ โอเคไหมคะ ในขณะที่ฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะเราจะพบว่าไอออนลบซัลเฟตไอออนจากสะพานเกลือซึ่งเป็นไอออนลบค่ะก็จะเคลื่อนที่ไปยังฝั่งของปฏิกิริยาออกซิเดชันเพราะอะไร เพราะว่าในฝั่งของปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ zinc ion เกิดขึ้นเรื่อยๆ zinc ion คือประจุบวกเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสะพานเกลือเขาก็ต้องส่งประจุลบมาชดเชยนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของสะพานเกลือที่ทำให้ประจุในเซลล์กัลวานิกสมดุลนั่นเองค่ะ คราวนี้ในเซลล์กัลวานิกค่ะเราจะเห็นว่ามันจะต้องมีขั้วไฟฟ้าอยู่ด้วยนะคะสำหรับ Daniell cell ขั้วไฟฟ้าก็คือขั้ว zinc กับขั้ว copper ค่ะ แต่จริงๆขั้วไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีหลายแบบเลยนะคะเอาแบบแบ่งกว้างๆละกันขั้วไฟฟ้าจะแบ่งเป็น2ชนิดค่ะตามหน้าที่ของมันนะคะ ขั้วไฟฟ้าประเภทแรกค่ะเราเรียกว่าเป็น active electrode นะคะ active electrode หมายถึงเป็นขั้วที่เขามีส่วนร่วมในการเกิดปฏิกิริยานะคะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีสารนั้นสารที่ทำขั้วนั้นน่ะอยู่ในปฏิกิริยารีดอกซ์ด้วยนะคะเช่นโลหะ zinc นะคะเช่นโลหะ zinc นะเกิดปฏิกิริยาโลหะ zinc ทำหน้าที่เป็นขั้วใช่ไหมคะแล้วพอเกิดปฏิกิริยา zinc ก็ตัวนี้ก็จะให้อิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็น zinc ion อันนี้เราถือว่าเขามีส่วนร่วมในการเกิดปฏิกิริยา ส่วนขั้วไฟฟ้าอีกประเภทหนึ่งค่ะ เราเรียกว่าเป็น inert electrode นะคะ inert ที่แปลว่าเฉื่อยนั่นแหละนะคะ inert electrode ค่ะ จะเป็นขั้วไฟฟ้าที่เขาทำหน้าที่เป็นแค่ทางเดินของอิเล็กตรอนเท่านั้น แต่เขาจะไม่มีส่วนร่วมในการเกิดปฏิกิริยา นั่นหมายความว่าเวลาคุณเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์มาแล้วนะคะ สารที่ทำขั้วนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องในการเกิดปฏิกิริยา เช่นพวกแพลตินัมนะคะหรือกราไฟต์ก็คือพวกจุ่มลงไปเพื่อให้เป็นทางเดินของอิเล็กตรอนเฉยๆ เพราะฉะนั้น จากภาพนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น เรามีขั้วแพลตินัมนะคะจุ่มลงในสารละลายผสมระหว่าง เหล็ก3บวกกับเหล็ก2บวก นะคะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าเวลาเกิดปฏิกิริยาค่ะ ฝั่งนี้เกิดปฏิกิริยา reduction นะคะเหล็ก3บวกเขาจะมารับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นเหล็ก2บวก สังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะถึงแม้แพลตินัมจะทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าเห็นไหมแต่แพลตินัมไม่ได้เกี่ยวข้องในการเกิดปฏิกิริยาเลย ลักษณะอย่างนี้เราบอกว่าแพลตินัมเป็น inert electrode นะคะ เมื่อเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ออกมาก็จะเห็นว่าไม่มีแพลตินัมเข้ามามีส่วนในการเกิดปฏิกิริยานะคะ ขั้วอีกประเภทนึงที่ต้องรู้จักนะคะก็คือขั้วมาตรฐานค่ะ ที่ใช้งานเยอะๆก็คือขั้วมาตรฐานไฮโดรเจนนะคะหรือ Standard Hydrogen Electrode ค่ะเราใช้สัญลักษณ์ก็คือ SHE นะคะ ขั้วนี้ค่ะเป็นขั้วมาตรฐานค่ะที่เตรียมจากหลอดแก้วนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยมีลวดแพลตินัมที่ทำหน้าที่เป็นตัว ทางไหลของอิเล็กตรอนนะคะแพลตินัมนั้นจุ่มอยู่ในสารละลายที่มีไฮโดรเจนไอออน1โมลาร์นะคะแล้วก็มีการผ่านแก๊สไฮโดรเจนแก๊สเข้าไปที่ความดัน1 atm เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาของ ขั้วไฟฟ้ามาตรฐานไฮโดรเจนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมีแพลตินัม เป็น inert electrode นะคะแล้วก็มีการผ่านแก๊สไฮโดรเจนเข้าไป นะคะแล้วก็ลวดแพลตินัมนี้จุ่มอยู่ในสารละลายที่มีไฮโดรเจนไอออน1โมลาร์ นะคะ ปฏิกิริยาค่ะก็จะเกิดขึ้นที่พื้นผิวของขั้วแพลตินัมนั่นเองนะคะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในขั้วมาตรฐานไฮโดรเจนก็คือไฮโดรเจนไอออนค่ะ2ไฮโดรเจนไอออนนะคะรับ2อิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนค่ะ ซึ่ง ขั้วนี้นะคะมีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ0ค่ะเพราะเราถือว่าเป็นขั้วอ้างอิงเป็นขั้วมาตรฐาน นะคะ เวลาเราเขียน ครึ่งเซลล์นะคะไดอะแกรมครึ่งเซลล์หรือแผนภาพครึ่งเซลล์ค่ะเราก็เขียนในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือแพลตินัมค่ะที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าเนาะ สัมผัสกับแก๊สไฮโดรเจนนะคะแล้วก็สัมผัสกับ ไฮโดรเจนไอออนค่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของขั้วไฟฟ้ามาตรฐานไฮโดรเจนนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงแผนภาพเซลล์แบบย่อไปแล้วคราวนี้เราลองมาโฟกัสกันตรงนี้นะคะ แผนภาพเซลล์แบบย่อหรือ cell notation นะคะ เป็นแผนภาพที่แสดงถึงครึ่งเซลล์นะคะ หรือเซลล์กัลวานิกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเขียนเป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะ เราเขียนเป็นแผนภาพนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจสัญลักษณ์ต่างๆในแผนภาพนี้ก่อนนะคะ สัญลักษณ์แรกค่ะ เป็นสัญลักษณ์ขีดขีดเดียว อันนี้เป็นขีดที่คั่นระหว่างเขาเรียกว่า phase boundary เป็นขีดที่คั่นระหว่าง phase นะคะ ระหว่าง liquid กับ solid นะคะ ของแข็งของเหลวนะคะ หรือ สารละลายกับแก๊สนะคะ ในกรณีที่ phase นั้นนะคะเป็น liquid กับ aqueous ซึ่งเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันก็คือ liquid phase ทั้งคู่ สถานะของเหลวทั้งคู่ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นสถานะเดียวกัน เราถือว่าเป็นสถานะเดียวกัน เราก็จะคั่นด้วย คอมมานะคะ ถ้าต่างสถานะเราคั่นด้วยขีด1ขีด โอเคไหมคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์หนึ่งที่ต้องรู้จักไว้ สัญลักษณ์ขีด2ขีดนี่คือสัญลักษณ์ของสะพานเกลือ นะคะ ในการเขียน cell notation ค่ะ เราก็จะเขียน2แบบก็คือเขียนกรณีของ half cell กับเขียนกรณีของเซลล์กัลวานิก เราต้องนึกนะเซลล์กัลวานิกคือ half cell 2 half cell มาต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเอาทีละแบบก่อน แบบแรกค่ะเป็นการเขียนแผนภาพของครึ่งเซลล์ค่ะ แผนภาพครึ่งเซลล์นะคะ วิธีการเขียนแผนภาพครึ่งเซลล์ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราจะเริ่มจากขั้วไฟฟ้าก่อนนะคะ ว่าเราใช้ขั้วไฟฟ้าชนิดไหนนะคะอาจจะวงเล็บสถานะไปด้วยก็ได้ถ้าจำเป็นนะคะ แล้วก็ slash ค่ะ slash ก็คือแยกเฟสนะคะ แบ่งเฟสนะคะ กับ ไอออนนะคะที่นำมาสร้าง half cell นั้นนะคะ อาจจะวงเล็บความเข้มข้นด้วยถ้าจำเป็น มองภาพเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีโลหะ copper จุ่มอยู่ใน copper ion ภาพนี้นะคะ เรามีโลหะ copper จุ่มอยู่ใน copper ion เพราะฉะนั้น half cell อันนี้เราถือว่าเป็นครึ่งเซลล์ copper นะคะ เวลาเราเขียนแผนภาพ half cell นะคะ ก็คือ copper เห็นไหมคะ เป็นขั้วนะ slash นะคะ ก็คือขีด แล้วก็ copper ion ซึ่งเป็นสารละลายที่อยู่ในนั้นนะคะ เราอาจจะเขียนแบบย่อย่อมากๆเลยก็ได้ เราก็อาจจะเขียนแค่ copper slash copper ion ก็ได้นะคะ กรณีนี้เช่นกันค่ะ เป็นโลหะสังกะสีจุ่มอยู่ในสังกะสีไอออน เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนแผนภาพครึ่งเซลล์ได้นะคะ ก็คือสังกะสี slash แล้วก็สังกะสีไอออน อันนี้ง่ายๆเลย นะคะ ภาพที่ 3 ค่ะ กรณีที่เป็น inert electrode เห็นไหมคะ เป็นแพลตินัมเห็นไหมเป็นแพลตินัมนะคะ จุ่มอยู่ในสารละลาย ที่มี ไอออนเหล็ก2บวกกับเหล็ก3บวก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนแผนภาพเซลล์แบบย่อของตัวนี้ ก็เขียนตามนั้นเลยค่ะ เขียนตามแผนภาพเลยก็คือเราเริ่มที่ขั้วไฟฟ้าอ่ะเห็นไหมขั้วไฟฟ้าเราเป็นแพลตินัมเราก็เขียนแพลตินัมก่อนนะคะ จากนั้นสารละลายไอออนเป็นอะไรเราก็เขียนมาเลยค่ะ ก็คือเหล็ก2บวกคอมมาเหล็ก3บวก ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงใช้คอมมาเพราะว่าเขาเป็น phase ของเหลวเหมือนกันเห็นไหมคะ เป็นสถานะของเหลวทั้งคู่เป็น aqueous aqueous ก็คือสถานะของเหลวทั้งคู่ ก็ใส่เป็นคอมมา เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนแบบย่อจริงๆ ก็คือแพลตินัม slash เหล็ก2บวกเหล็ก3บวกนั่นเองนะคะ หรืออย่างเมื่อกี้ขั้วไฟฟ้ามาตรฐานไฮโดรเจนใช่ไหมคะ ก็คือเป็นแพลตินัมค่ะ จุ่มอยู่ใน มีแก๊สไฮโดรเจน แล้วก็มีไฮโดรเจนไอออนนะคะะเราก็จะเขียนลักษณะแบบนี้ค่ะ การเขียนแผนภาพเซลล์แบบที่ 2 ค่ะ เป็นแผนภาพของเซลล์กัลวานิกนะคะ ซึ่งครูบอกแล้วว่าเซลล์กัลวานิกเนี่ยมันจะต้องมี 2 ครึ่งเซลล์มาต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนเวลาเราเขียนแผนภาพเซลล์ของเซลล์กัลวานิกก็ต้องมี 2 ครึ่งเซลล์นะคะะคราวนี้เราดูการลำดับของครึ่งเซลล์นะคะ เนื่องจากว่าในแผนภาพเซลล์กัลวานิกเนี่ยเขาต้องการให้อิเล็กตรอน flow ไหลจากซ้ายไปขวา โอเคนะคะ นั่นหมายความว่าฝั่งซ้ายของแผนภาพจะต้องเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือครึ่งเซลล์แอโนด โอเคไหมคะ ส่วนครึ่งเซลล์ฝั่งขวาค่ะจะต้องเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยา reduction หรือครึ่งเซลล์แคโทด อันนี้ตกลงเป็นสากล เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเห็นแผนภาพปุ๊บ เรารู้เลยว่าใครเกิดออกซิเดชันใครจะเกิด reduction โอเคไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเซลล์กัลวานิกที่ต่อระหว่างครึ่งเซลล์ zinc กับครึ่งเซลล์ copper นะคะ และเราพบว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไหลจากซ้ายไปขวา หมายความว่าอะไร หมายความว่าครึ่งเซลล์ฝั่งซ้ายเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิด ออกซิเดชันหรือเป็นขั้วแอโนดก็คือครึ่งเซลล์ zinc โอเคไหมคะ ครึ่งเซลล์ฝั่งขวาเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิด reduction หรือเป็นแคโทดนะคะ เป็นครึ่งเซลล์ copper เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนแผนภาพเซลล์แบบย่อของเซลล์กัลวานิกอันนี้แทนที่เราจะต้องวาดรูปแบบนี้เยอะๆ ไม่ต้องนะคะ เราเขียนสั้นๆก็คือ zinc นะคะ slash zinc ion อันนี้ก็คือครึ่งเซลล์ zinc อยู่ฝั่งซ้ายเป็นแอโนดนะคะ แล้วก็คร่อมด้วยสะพานเกลือเพราะว่า 2 ครึ่งเซลล์นี้เขาต่อกันด้วยสะพานเกลือ นะคะ จากนั้นฝั่งขวาก็จะเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิด reduction ก็คือครึ่งเซลล์ copper นะคะ แต่สังเกตนิดนึงเวลาเราเขียนครึ่งเซลล์ copper ในฝั่งขวานะคะเราต้องเอาไอออนขึ้นมาก่อนถามว่าทำไมไอออนขึ้นมาก่อนเพราะเราดูจากภาพนะคะเราจะพบว่าสะพานเกลือเนี่ยเขาคร่อมระหว่างไอออนกับไอออนโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในแผนภาพก็เหมือนกันสะพานเกลือต้องคร่อมระหว่างไอออนกับไอออน โอเคนะคะ นั่นหมายความว่าพอเราเจอครึ่งแผนภาพเซลล์แบบนี้เราสามารถเขียนรูปออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเราสามารถเขียนออกมาเป็นสมการเคมีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะเรารู้ว่าใครเกิดออกซิเดชันใครเกิด reduction นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะตัวอย่างข้อนี้เนี่ยเขาให้เราวาดรูปเซลล์กัลวานิกจากแผนภาพเซลล์แบบย่อนะคะเขาให้แผนภาพเซลล์แบบย่อมาแบบนี้ พร้อมทั้งให้เราระบุขั้วบวกขั้วลบนะคะแอโนดแคโทดสาร reduce สาร oxidize รวมทั้งให้เราเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นด้วย สังเกตข้อมูลที่เขาให้มาเขาให้แค่นี้เลยนะคะแผนภาพเซลล์แบบย่อแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านให้เป็นนะคะ จากแผนภาพเซลล์แบบย่อเรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไหลทางนี้เห็นไหมคะจากซ้ายไปขวา โอเคไหมเพราะฉะนั้นครึ่งเซลล์ฝั่งซ้ายเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดออกซิเดชัน นะคะ หรือเป็นขั้ว แอโนด โอเคไหมคะในขณะที่ครึ่งเซลล์ฝั่งขวา เป็นขั้วแคโทดเกิดปฏิกิริยา reduction เพราะฉะนั้นพอเรารู้อย่างนี้แล้วเราวาดรูปได้เลยนะคะอันนี้ครูเอาโครงของเซลล์กัลวานิกมาแล้วนะคะเด็กๆวาดเองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าครึ่งเซลล์ฝั่งซ้ายนะคะครึ่งเซลล์โคบอลต์เกิดออกซิเดชันสมมุติเราให้อิเล็กตรอนไหลทางนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายค่ะก็คือต้องเป็นของโคบอลต์นะคะเป็นโคบอลต์เป็นยังไงก็คือเป็นโลหะโคบอลต์ค่ะ จุ่มอยู่ในสารละลายโคบอลต์ไอออน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายนี่คือเป็นขั้วลบนะคะและเป็นขั้วแอโนด ส่วนฝั่งขวาค่ะเป็นครึ่งเซลล์ silver ครึ่งเซลล์ silver เขาเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งขวาอิเล็กตรอนไหลเข้ามานะคะก็จะเป็นโลหะ silver จุ่มอยู่ใน silver ไอออนโอเคไหมคะฝั่งขวานะคะเป็นขั้ว บวก และเป็นแคโทด ง่ายๆเลยนี่ก็คือเซลล์กัลวานิกที่วาดแล้วนะคะ ระบุขั้วบวกขั้วลบแอโนดแคโทดระบุไว้หมดแล้ว นะคะ จากนั้นเรามาเขียนปฏิกิริยากันค่ะเขียนทีละครึ่งปฏิกิริยาแล้วค่อยเอามารวมนะคะ เราเขียนออกซิเดชันก่อนออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาการให้อิเล็กตรอนค่ะให้อิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นออกซิเดชันนะคะ ตัวที่ให้อิเล็กตรอนค่ะ ตอนนี้สารตั้งต้นเราฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ จะมีทั้งโคบอลต์และโคบอลต์ไอออน ปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นตัวที่จะให้อิเล็กตรอนก็คือโลหะค่ะ โลหะนะคะทำปฏิกิริยาให้อิเล็กตรอนกลายเป็นโคบอลต์ไอออน ให้ไป2อิเล็กตรอน นี่คือออกซิเดชันนะคะ ส่วน reduction ค่ะ reduction คือรับอิเล็กตรอน โอเคไหมรับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้น มาดูว่า silver ion หรือ silver ที่เขาจะรับอิเล็กตรอน เพราะว่าสารตั้งต้นเรามีอยู่2ตัวใช่ไหมคะ ฝั่งขวาเห็นไหม ตัวที่รับอิเล็กตรอนจะต้องเป็น silver ion นะคะ รับอิเล็กตรอนเข้ามา1อิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นโลหะ silver โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราระบุสาร reduce สาร oxidize ได้หรือยัง สาร reduce คือสารที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราระบุได้เลยว่า copper ค่ะ ไม่ใช่ copper ขอโทษค่ะ โคบอลต์นะคะ คือสาร reduce นะคะ ในขณะที่สาร oxidize ก็คือ silver ion นะคะ เป็นสาร oxidize โอเคนะคะ สุดท้ายเขาต้องการให้เราเขียน ปฏิกิริยา redox นะคะ เราก็แค่เอา oxidation กับ reduction มารวมกันนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำอิเล็กตรอนที่ให้และรับให้เท่ากันก่อน เราค่อยมารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียน redox ค่ะ ทำอิเล็กตรอนที่ให้และรับให้เท่ากันก่อน ตอนนี้ให้ 2 รับ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดุลสมการมา ใส่ 2 เข้าไปก็รับ 2 แล้ว นะคะ แล้วเราก็รวมกันเป็นปฏิกิริยา redox ค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา redox ของเราก็จะได้ว่าเป็น2 silver ion ค่ะ บวกกับโคบอลต์ ได้เป็นโคบอลต์ไอออนนะคะ แล้วก็บวก2 silver ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเซลล์กัลวานิกอันนี้ค่ะ สังเกตจากปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เซลล์กัลวานิกตัวนี้เซลล์นี้ค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ถามว่าเราจะสังเกตเห็นอะไรบ้าง มองจาก ปฏิกิริยาที่เราเขียนเลยค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะคะ 1 คืออะไร 1 ก็คือ โลหะโคบอลต์ค่ะ ฝั่งนี้เห็นไหมโลหะโคบอลต์ฝั่งนี้ มันจะถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะกลายเป็นโคบอลต์ไอออน นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าโคบอลต์โลหะโคบอลต์ จะถูกกัดกร่อนไป สังเกตเห็นอะไรอีก silver ion เขาก็จะรับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นโลหะ silver ไปเกาะที่ไหนคะโลหะ silver ก็จะไปเกาะที่ แท่ง silver นี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อสังเกตข้อที่ 2 ก็คือ โลหะ silver นะคะไปเกาะ ที่ แท่งของ silver นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้นั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเซลล์กัลวานิกค่ะ คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าเวลาเราต่อเซลล์กัลวานิกนะคะมีอิเล็กตรอนไหลแล้วเราจะสามารถที่จะได้ไฟฟ้าออกมาค่ะนะคะในคลิปหน้าเราจะมาคำนวณว่าไฟฟ้าที่เราวัดได้เนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะ